วันนี้เรามาทำความรู้จักกับบุคคลนี้กันค่ะ บุคคลที่กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในช่วงเวลานี้นะคะ ผู้ที่ใช้หัวใจว่ายน้ำข้ามทะเลค่ะ และกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนทั่วประเทศ เขาคนนี้ไม่ใช่ดาราไม่ใช่นักร้องนะคะ แต่เขาเป็นหนึ่งในบุคคลที่ขับเคลื่อนโลกเงียบๆด้วยพลังทะเลค่ะ และที่สำคัญเขาทำให้คนรุ่นใหม่หันมาใส่ใจธรรมชาติ โดยไม่ต้องใช้คำว่ารักโลกให้ดูน่าเบื่อเลยสักนิดค่ะ เขาคนนี้นะคะมีฉายาว่ามนุษย์เงือกค่ะ และเป็นถึงทายาทของตระกูลภิรมย์ภักดีนะคะ และใช่ค่ะ เขาคนนี้นั่นก็คือทรายสก็อตนะคะ หรือมีชื่อจริงว่าสิรณัฐ สก็อต หนุ่มลูกครึ่งไทยสกอตแลนด์ค่ะ วัย 28 ปี ที่เป็นทายาทรุ่นที่ 4 ของสิงห์ คอร์ปอเรชั่น ทรายเป็นลูกชายของคุณจีรานุช ภิรมย์ภักดีนะคะ กับอดีตสามีชาวสกอตแลนด์ค่ะ และมีพี่ชายหนึ่งคนที่ชื่อว่าพายสุนิส สก็อตนะคะ หรือที่หลายคนเนี่ยรู้จักในฐานะของแฟนนักแสดงสาวไม้นั่นเองค่ะทรายจบการศึกษาปริญญาตรีด้านแอนิเมชันจากประเทศสหรัฐอเมริกา แม้เขาจะมีพื้นฐานครอบครัวที่มั่งคั่งนะคะ แต่ทรายก็เลือกเส้นทางชีวิตที่แตกต่างออกไปค่ะ โดยมุ่งมั่นในการอนุรักษ์ทะเลไทยนะคะ เขาสนใจอนุรักษ์ทะเลตั้งแต่อายุ 20 ค่ะ และก่อตั้งโครงการ Sea You Strong นะคะ ด้วยทุนของตัวเองเลย เพื่อชวนชุมชนช่วยกันเก็บขยะตามชายหาดต่างๆ ทั่วภาคใต้ ในปี 2565 นะคะ สิ่งที่ทำให้ชื่อของทรายนั้นกลายเป็นที่พูดถึงมากขึ้นเลยนั่นก็คือคลิปที่เขาว่ายน้ำข้ามทะเล 3 จังหวัดฝั่งทะเลอันดามันนะคะ ได้แก่กระบี่พังงาภูเก็ต ซึ่งก็รวมระยะทางกว่า 70 กิโลเมตรค่ะ ใช้เวลา 2 วันก็เพื่อสร้างแรงกระเพื่อมให้กับคนไทยรักทะเลนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็มีหลายคนนะคะ ตั้งคำถามในเชิงลบหรือว่าเชิงที่ไม่ดีกับเขานะคะ แต่หลังจากที่เห็นจังหวะการว่ายน้ำของเขาแล้วเนี่ย และคำพูดที่ว่าว่ายเพราะเรารู้ว่ามีคนข้างหลังที่เราต้องว่ายไปให้ถึงนะคะ ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าหลังจากนั้นทรายก็กลายเป็นที่รู้จักในนามอควาแมนเมืองไทยเลยค่ะ นอกจากภารกิจในน้ำนะคะ เขายังใช้ศิลปะและสื่อสร้างสรรค์ที่บอกเล่าเรื่องราวของทะเลไทยนะคะ เช่นหนังสั้น Merman นะคะที่เขารับบทเป็นมนุษย์เงือก ถ่ายทอดทั้งความงามและปัญหาขยะใต้ทะเลค่ะ สื่อให้สังคมนะคะได้ตระหนักถึงสิ่งแวดล้อมผ่านสายตาของคนรุ่นใหม่นั่นเองค่ะ ยังไม่พอเท่านี้นะคะทุกคนคุณทรายสก็อตเนี่ยเขายังได้ลงพื้นที่และได้ใช้ชีวิตร่วมกับชาวมอร์แกนค่ะ เพื่อเรียนรู้วิถีชีวิตและบันทึกการใช้ชีวิตของพวกเขานะคะ อีกทั้งยังสนับสนุนการอนุรักษ์ทะเลร่วมกับชุมชนโดยตรงอีกด้วยนะคะ เช่น การเก็บขยะทะเลนะคะ การสร้างความรู้ให้กับเด็กๆในชุมชนนะคะ รวมถึงจัดกิจกรรมกับโครงการ Sea You Strong ที่เขาร่วมก่อตั้งด้วยนะคะ ซึ่งคุณทรายนะคะเขาก็ยังเคยกล่าวว่าชาวมอร์แกนคือครูที่สอนเขาให้เข้าใจธรรมชาติจากชีวิตจริง เขาเชื่อว่าเราจะดูแลทะเลได้ก็ต่อเมื่อเราเข้าใจคนที่อยู่กับทะเล และแน่นอนค่ะว่าคุณทรายสก็อตนะคะก็ได้รับแรงบันดาลใจจากชาวมอร์แกนไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าการที่ได้ลงพื้นที่ได้ไปใช้ชีวิตร่วมกันกับชาวมอร์แกนนะคะ ได้เห็นได้พูดคุยกับเด็กๆที่โตมากับคลื่นลมเนี่ยมันก็ทำให้เขารู้ว่าการอนุรักษ์ไม่ใช่แค่การเก็บขยะ หรือว่า การโพสต์รูปปลาทะเลน่ารักน่ารักนะคะแต่มันคือการปกป้องวิถีชีวิตและวัฒนธรรมนะคะที่เชื่อมโยงกับธรรมชาติลึกซึ้งมากกว่านั้นค่ะต่อมาในปี 2567 นะคะคุณทรายสก็อตก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพืชพันธุ์ค่ะโดยเขาได้ใช้บทบาทนี้นะคะในการสะท้อนปัญหาของทะเลไทยและให้ความรู้ปัญหาของทรัพยากรทะเลนะคะสื่อสารกับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติค่ะและตักเตือนเมื่อมีคนทำผิดกฎเนาะรวมถึงช่วยรณรงค์การท่องเที่ยวและสิ่งแวดล้อมด้วยอย่างไรก็ตามนะคะคุณทรายก็ได้ประกาศยุติบทบาทที่ปรึกษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพืชพันธุ์นะคะเพื่อหวังสะท้อนเรื่องจริงของปัญหาทะเลทางภาคใต้และแน่นอนค่ะว่าการลาออกของเขาเป็นกระแสไม่น้อยนะคะเพราะทรายออกมาโพสต์ด้วยความตรงไปตรงมานะคะว่าเขารู้สึกว่าบางระบบในองค์กรรัฐมันไม่เอื้อต่อคนที่ทำงานจริงๆนะคะและทำให้เลือกออกมาเพื่อทำในแบบที่เขาเชื่อและมีอิสระในการเปลี่ยนแปลงโลกนั่นเองเรื่องราวของทรายสก็อตนะคะไม่ได้เป็นไทม์ไลน์ของผู้ชายที่เกิดมาในครอบครัวที่ใหญ่นะคะแล้วก็มีหน้ามีตาแล้วเลือกเดินเส้นทางที่แตกต่างนะคะแต่มันคือภาพสะท้อนของคนธรรมดาคนหนึ่งนะคะที่ต้องการปกป้องสิ่งที่เขารัก